สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trader Academy Thailand นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป Highlight ทองคำ Forex Bitcoin ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับใครที่อยากชมคลิปเต็มไปชมในช่องได้เลย หรือที่ลิงก์แนบท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆ ไว้ใจได้นะครับ ผมแนะนำเป็น IC Market เนาะนะครับทำไมต้องใช้ IC Market เพื่อนๆไปดูในคลิปได้เลยผมทำบอกไว้หมดแล้วนะครับ ขั้นตอนการเปิดบัญชีก็มีนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีผมแนะนำเป็นบัญชี อี ซี เอ็น เนาะนะครับ อี ซี เอ็น ดีกว่าบัญชี Standard ยังไงนะครับ เพื่อนๆลองไปดูก่อนตัดสินใจกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจสมัครก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ สนับสนุนช่องได้นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณเพื่อนๆที่สมัคร IC Market ต่อจากบัญชีของผมใต้คลิปเนี่ยนะครับ ผมมีห้องพิเศษนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สมัครเข้ามานะครับ ชื่อ Thank you VDO นะครับ เทคนิคการเทรด Intraday ใน Time Frame เอช วัน นะครับ ถ้าใครสมัคร IC Market มาแล้ว ลงทะเบียนตามลิงก์ใต้คลิปนิดนึงเป็น Google Form นะครับ มาดูกันที่ cTrader นะครับ ผมใช้ cTrader ในการวิเคราะห์เนาะมาดูกันที่ทองคำนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีละกันในการปิดแบบนี้สำหรับทองคำนะครับ แต่ถ้าวันจันทร์มันลงมาล่ะ แล้วทะลุลงไปก็ stop loss ไป <laughs> ไม่มีอะไร แล้วก็ไปรอแนวรับถัดไป หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วมีสัญญาณก็ buy เหมือนเดิมนะครับ สองแนวนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ไปดูที่น้ำมันเป็นการย่อลงมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสัญญาณตัวนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่ใช่ tail bar ที่เราต้องการเนาะ ทีนี้ถ้าน้ำมันจะรับเร็วๆก็ให้รับที่แนวรับตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณ ร้อยถึงร้อยห้า เนี่ยนะครับ ถ้าลงมามีสัญญาณตรงนี้ก็ buy ขึ้นไป ต่อไปเป็น ยู เอส ห้าร้อย นะครับ ขึ้นมาที่แนวต้านเราก็จะ sell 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 นะครับ เราจะรอเด้งขึ้นมาที่เส้นแนวต้านนี้อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าจะขึ้นไปที่กลางแท่งก็ได้ หรือราคาเปิดมันก็ได้ แล้วค่อย sell ลงมา แบบนี้นะครับ stop loss อยู่ตรงนี้นะ เอ ยู นะครับ เมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดเป็นบวกกับ order sell เพราะฉะนั้นเรารอให้มันลงมานะครับ ถ้าใครยังไม่มีทำไง ถ้าสมมุติมันยังเด้งวันจันทร์ขึ้นมาให้หน่อยนะ ตรงเนี้ย เจ็ดสามหนึ่งเก้าเก้า เนี่ยนะครับลุ้น sell ลงไปได้นะครับ อี จี นะครับ เรารอสองเส้นนี้แนวต้านนี้นะครับ ปรากฏว่ามันขึ้นมาแล้วยังไม่มีสัญญาณเลยนะครับนะครับ แต่ถ้าใครอยากเล่นทำไง ขึ้นมาตรงกลางแท่ง sell เลยนะครับ แล้วเอาแค่นี้พอแนวรับถัดไปนะครับ ดูซิว่าถ้ามันจะลงมามันก็คือจะยก low เหมือนคู่สักครู่นี้ไหมนะครับ ยก low เพราะตอนนี้มันเริ่มยก high ละ อี ยู นะครับ อี ยู แนวต้านไว้ตรงนี้ขึ้นมาไม่ถึง แล้วก็มีสัญญาณสวนนะครับ แต่สัญญาณก็แท่งเล็กด้วย แล้วก็ขึ้นมายังไม่ใกล้เคียงนะครับ แต่ว่ามัน reject ที่ Dynamic Resistance ไปละ สัปดาห์หน้าผมว่ามันน่าจะมีการเด้งขึ้นมานะครับ ยังรอที่แนวต้านเดิมเนี่ยแหละนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ จี ยู นะครับ ร่วงไปทำ low เรียบร้อย เพราะฉะนั้นแนวต้านใหม่ตอนนี้ที่ใกล้สุดอยู่ที่ หนึ่งจุด สามหนึ่งแปดสามหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับ เด้งขึ้นมาที่แนวต้าน มี signal ก็ sell ลงไปนะครับ มาต่อกันที่ จี เจ นะครับ จี เจ เรามองว่าเป็นขาลงไปแล้วเนาะ สัปดาห์หน้าเรายังรอตรงนี้แหละนะครับ หนึ่งห้าสองจุดเก้า เนี่ยนะครับ ถ้ามันลงมาก็ขึ้นมา test มี signal ตรงนี้ก็ sell ลงไปนะครับ มาต่อกันที่ เอ็น ยู นะครับ เอ็น ยู เรามอง sell อยู่ ก็มีแท่งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์เลยนะครับ ก็เป็นแท่ง tail bar สวยงามนะครับ ถ้าจะได้ออเดอร์ก็ได้ออเดอร์น่าจะวันพฤหัส หนึ่ง อาร์ เรียบร้อยนะครับ ก็รอ ที พี สอง อาร์ นะครับ ถ้าใครได้ออเดอร์มานะครับ สอง อาร์ ก็ take profit ไปก่อนปลอดภัยปลอดภัย ไม่รู้มันจะเด้งตรงไหนอะเนาะนะครับ ยู แคด ก็เป็นขาขึ้นนะครับ ขึ้นมาครั้งที่หนึ่งก็เทลงไป ขึ้นมาครั้งที่สองก็เทลงไปยืนไม่อยู่สักรอบหนึ่ง แต่ยังไงก็แผนเดิมนะครับ คือรอสัญญาณบริเวณเนี้ยเท่านั้นเองนะครับยูฟรังนะครับยังเป็นขาขึ้นนะครับ เปิดมาวันจันทร์ปุ๊บพุ่งปรี๊ดขึ้นไป ก็เท่ากับเราตกรถไปแล้ว เพราะลงมาไม่ได้มีสัญญาณอะไรนะครับ รอให้มันลงมาที่แนวรับ trend line หรือว่า ศูนย์จุดเก้าสองสามเจ็ด ตรงเนี้ยนะครับ ถ้ามีสัญญาณค่อย buy อย่างนี้ดีกว่า แล้วค่อยไปลุ้น New High ตรงนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปเป็น ยู เจ นะครับ เราเนี่ยมีออเดอร์ติดกันตั้งแต่แท่งเนี้ยนะครับ สอง สัปดาห์ก่อนนะครับ สัปดาห์นี้วิ่งขึ้นไปละ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ ทำ high ใหม่ได้ด้วยแบบนี้ ถ้าใครถือยาวก็ run ไปเลยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับใครยังไม่มีนะครับ รอที่ หนึ่งหนึ่งหกจุดสามหนึ่งสอง ตรงนี้แหละ มีสัญญาณก็ buy นะครับยูบาทนะครับยูบาทก็ยังมองเป็น sell เนาะ เพราะว่าลงไปทำ low ขึ้นมานะครับ เพื่อจะทำ lower high นะครับ เหมือนจะเป็น tail bar เลย นึกว่าจะสวยแล้ว เพื่อนๆดูโมเมนตัมมันก็แล้วกัน เทียบกับแท่งก่อนหน้าไม่น่าจะสวนนะเนาะ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเล่นมันนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ทีนี้ทำไงต่อ เรารอให้มันกลับลงมาอยู่ใต้ สามสิบสามจุดหนึ่งหก เนี่ย แล้วเด้งขึ้นมามีสัญญาณตรงนี้ค่อย sell ดีกว่านะครับ แล้วก็ sell ลงมาที่แนวรับตรงนี้เลย สามสิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า นะครับ มากันที่ Bitcoin นะครับ ที่เราบอกว่า สี่หมื่นสองพัน เนี่ย มันก็มาจริงๆเนาะ <laughs> ขึ้นมาได้วันเดียวชนปุ๊บร่วงพลอยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเรายังรออยู่นะครับ ก็ยังมีโอกาสอยู่ขึ้นอยู่กับว่า Signal มันจะไปโผล่ด้านไหน ถ้าเรารอ Signal Sell เนาะ รอให้มันขึ้นมาที่ สี่หมื่นสองพัน แล้วมี Signal ตรงเนี้ย แล้วค่อย sell นะครับ แต่ว่าถ้าเรารอ Signal Buy รอให้มันทะลุขึ้นไปก่อน ย่อลงมา สี่หมื่นสองพัน แล้วค่อย buy สำหรับโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ ชื่อ cTrader เนอะเพื่อนๆลองไปดาวน์โหลดมาใช้กันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ สมัคร IC Market แล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้ฟรีๆ เปิด demo ไปก่อนก็ได้นะครับ ทดสอบว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ แต่เพื่อนๆลองไปดูแล้วกันว่ามีข้อดียังไงทำไมผมถึงเลิกใช้ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกเช่นเคยนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็การสนับสนุนด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube นะครับ Facebook Group หรือ Page เองนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะสมัครเปิดพอร์ตกับ IC Market Link อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ เข้าไปสมัครแล้วก็ดาวน์โหลด cTrader มาใช้กันได้เลยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้คงมีมาฝากกันประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ